สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้อยู่ตรงไหน มาอยู่ป่าข้าวโพด มา อ้าว ลืมไปแล้ว <laughs> ป่าข้าวโพด ป่านี่เป็นป่าข้าวโพดของเพื่อนของตะก้อง เออ เราจะมาดูวิธีปลูก อยากปลูกนะป้ายาเห็นอะไรก็อยากหมดแหละ เดี๋ยวก็จะบอกว่าป้ายานี่เห็นอะไรก็อยากปลูกหมดแหละ ไปเห็นสวนมะเขือเขาก็อยากปลูก อันนี้มาเห็นป่าข้าวโพด เป็นข้าวโพดที่แบบว่าปลูกให้ ให้สัตว์เนาะ ให้หมู เรามีหมูมีงัวอย่างงี้นะ เราก็อยากได้ เราก็อยากรู้วิธีปลูกก็เลยมาดู มาดูไปเจอเจ้าของเขาดอกเออ ก็เลยแวะเขาดูซะหน่อยว่าต้นเป็นยังไงต้นแบบนี้เหรอ เออ เพราะว่าเรามีงัวมีหมูเราก็อยากปลูกเนาะลดต้นทุนด้วยเนาะ พอเวลามีฟักมีอะไรเราก็เก็บไปแกะ เราไม่ได้ปลูกเยอะ เราปลูกแค่ให้หมูเนาะ เอาไปบดอย่างงี้นะ ก็เลยมาดูไม่เจอเจ้าของเขาดอกแต่ก็เดี๋ยวไปหาเขาก็ได้ อยากรู้วิธีการปลูกของเขาปลูกแบบไหน แล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปีถึงจะได้ฮัก อ่า อันนี้เป็นข้าวโพดซัดเนาะ มันก็จะแตกต่างจากข้าวโพดข้าวเหนียวนะ แต่ฟักเขาใหญ่ๆเด้อทุกคน เห็นก็เลยอยากปลูก ปีที่แล้วเห็นเราก็เลยอยากปลูก แต่ปีนี้ไม่ค่อยงามเนาะ มันออกเหลืองๆ สงสัยฝนมันตก ฝนตกดีมากเลยปีนี้ ข้าวโพดเขาก็เลยไม่ค่อยงาม อยากปลูกอะทุกคนเห็นก็อยากปลูกเป็นมาเดปยาก็ได้ <laughs> หักที่ไม่มีหรอกที่ ถ้าว่าจะปลูกจริงๆมันก็ต้องแบ่งก็ที่ที่เราปลูกหญ้าเนาะ อันเนี้ยเป็นอาหารเสริมใช่ไหม เราอยากได้ฟักได้เม็ดเข้านะ บางบางบางอาหารบางอย่างนะมันก็ผสมด้วยเม็ดข้าวโพดใช่ไหมล่ะ เราก็จะปลูกสักแถวหนึ่งเนี่ย แถวอย่างเงี้ยยาวๆไปเงี้ย เป็นร่องเดียว แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ปลูกหญ้าอย่างเงี้ย พอหญ้าเฮาหมด เรามีเม็ดข้าวโพด เราก็จะเอาเม็ดข้าวโพดไปคลุกก็ห้ำหรือว่าก็ยาที่เป็นยาเนเปียที่สำหรับบดให้งัวก็ได้เนาะให้หมูก็ได้ อันนี้นะ ผสมก็ห้ำอ่อนนะ บดเม็ดข้าวโพด ก็เลยอยากรู้ว่าเขาปลูกกันยังไง แล้วนานไหมจะได้เก็บได้เกี่ยว เอาพันธุ์มาจากไหน ราคาพันธุ์แพงไหม <laughs> ทุกอย่างแหละเนาะทุกคน เพราะว่าเราจะได้ลดต้นทุนหมูด้วย ลดของเออหมูแหละเป็นหลัก เพราะว่าหมูก็ต้องกินอาหารเนาะ บัดนี้มาก็ไม่เห็นใครดอก ก็ไม่รู้แล้วก็จะเดินเลาะเลาะดู แต่ไม่เข้าไปดอกคัน โดนใบแค่นิดๆหน่อยๆก็ยังคันเลยทุกคน แต่ถือว่างามอยู่แต่งามเป็นล็อกๆไปเนาะ ทางในนู่นก็งามด้วยทุกคน เขาปลูกไปสุดนู่นเลยเด้ หลายอยู่นะ ปีที่แล้วก็หลายหลาย งาม งามเป็นล็อกๆดู ตรงนั้นก็เหลือง ตรงนั้นก็เหลือง เหลืองก็ช่างมันเถอะ ก็น่าจะเป็นแบบว่าฝนตกเยอะ พอฝนตกเยอะเราดินมันแฉะเนาะ มันไม่ใช่เป็นดินเหนียวทุกคน มันเป็นดิน ดินทราย จะไม่ มันไม่ใช่ทรายเลยนะ มันเป็นทราย ทรายผสมอะ เออ แต่ว่ามันอมน้ำ เวลาฝนตกเยอะนะ ขนาดเดินนี่ยัง ยังฉ่ำอยู่ได้นี่ ฝนตก สองสามวันมาเนี่ยในฉ่ำอยู่นะจนทำให้ข้าวโพดเหลือง ปกติจะเห็นแกอยู่นี่แหละแกจะมาทำรุ่นทำอะไรมาใส่ปุ๋ยใส่อะไรแต่ปีนี้ข้าวโพดไม่งามสงสัยเจ้าของก็เลยไม่ออกมา ปกติมานี่จะเห็นแกงุบงบงบงบอยู่ในสวนนี่แหละ ทำรุ่นให้เอายาออกให้ได้แต่มารอบนี้ไม่เจอแกเนาะแต่มันไม่มียาด้วยแหละยามันขึ้นไม่ค่อยหลาย มองมองไปก็ไอ้นั่นหลายหลายทุกคนบุ้งกินรอยบุ้งกินใบ ต้นยังไม่ใหญ่เท่าไรเลยออก ออกจะออกฟักเลย โอ้แต่ซาเคยแต่ถ้าเห็นนี่ฟักใหญ่แท้ๆโดยทุกคนสมพออยากได้เนาะอยากได้พันธุ์เนาะเอาไปปลูก ก็อยากเห็นอะไรก็อยากปลูกหมดแล้วเพราะว่าเรามี งัวมีหมูเราก็อยากปลูกอาหารเนาะให้เขา กินให้อิ่มนะเวลาหาห้ำอ่อนไม่ได้ก็หาไม่ได้เด้ทุกคน ลงสีก็ใช่ว่าจะมีห้ำอ่อนตลอดเด้หมูนะ หมูต้องกินลำอ่อนอันนี้เราไปเราก็ไปผสมกับลำอ่อนเนาะ บด เรามีเครื่องบดไหม <laughs> ไม่มีเครื่องบดก็ให้มันครบเป็นเม็ดๆนั่นแหละเออ โอ้อยากได้จริงๆได้นี่ทุกคนอยากปลูก ว่าดอกข้าวโพดก็งามดีเนาะ นี่ ต่างสีเลย ปึ๊ดต้น คันๆเนี่ยทุกคนถูนิดๆหน่อยพยายามไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเนาะ คัน ดูนี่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 รอยน่าจะเป็นบุ้งมั้งกิน เดี๋ยวจะให้ดู นี่ต้นนี้บุ้งกินจนยอด นี่ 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 ว้าว บุ้งหรืออะไร ว่าแต่ตัวที่แรกปยาเข้าใจว่าตั๊กแตนเนาะเพราะว่าเห็นเขาเคยโอ้อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเขาเลี้ยงอ่ะกับ ใบหญ้าเนาะเคยเห็นเขาเลี้ยงตั๊กแตนเพราะว่าข้าวโพดไม่น่าจะกินได้ใบตักข้าวโพดตั๊กแตนเลี้ยงอะนะ แต่คราวนี้พอมาเห็นอู้ยรอยไอ้นั่นกิน บุ้ง พ่อบ้านบอกบุ้งจักแม่นบ่แม่นเสียงรถไม่แม่นเสียงรถเข้ามาบ่
หนอน หนอน
หนอน บุ้งหนอน บ่แม่นของสวนเข้ามาบ่
มาก็แล่นดิ
<laughs> มาก็แล่นแล่นทำไม จะคุยก็แก่อยู่ว่าปลูกยังไงอะไรยังไง ต้องลองพื้นไหมเออวิธีการปลูกนะ มีอะไรจะบอกเห็นข้าวเหนียวเขาก็อยากได้ข้าวเหนียวเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะพาไปดูข้าวเหนียวเนี่ยอยู่ข้างๆกันเนี่ยของเจ้าเดียวกันนี่แหละไปไป ถ้าว่าเกิดนั่นก็จะขอข้าวเหนียวเขาอีก <laughs> ปยานี่เป็นคนที่ขอแท้ๆโอ๊ย มาเดี๋ยวจะพามาดูข้าวเหนียวนี่นี่นี่เอาตรงนี้ไหมกำลังเหลือง ไม่ใช่ไปนู่น ให้เดี๋ยวนี่แหละอยู่ข้างกับป่าข้าวโพดนี่แหละทุกคน
เออไปพุ่นก็ได้
ขอมาได้เขาเรียกว่า มาทีเดียว two in one นะ วะ ไม่ใช่ one in two สิเนาะมาหนึ่งในสองอย่างนี้นะ มา ข้าวโพดด้วยมาข้าวเหนียวด้วย อันข้าวเหนียวนี่ยังไงก็ต้องขอให้ได้สักกระแป๋งหนึ่ง คุดำหนึ่งก็ได้เนาะกระแป๋งดำหนึ่งนะกระแป๋งยางอะนะจะเอาไปเพาะเพาะพันธุ์ เพราะว่าเด็กน้อยชอบกิน นี่ ข้าวเหนียวเขาใครรู้ว่าข้าวเหนียว อันนี้เป็นพันธุ์อะไรบอกบ้างเด้อ เพราะว่าเจ้าของนาเขาก็อะไรเขาเรียกพันธุ์อะไรนะตาว่าไหมดิ
บ่รู้ จำได้แต่ว่าจันจันนี่
พ่อบ้านก็จำได้แต่ว่าจันจันขนาดเป็นเพื่อนกันเด้ คุยกันรอบหนึ่งอะเด้จำได้แต่ว่าพันพันข้าวเหนียวพันจันจันจันอะไรก็ไม่รู้หรอก พ่อบ้านเขาบอกมาอย่างนั้นเนาะ แต่ว่าเขาไม่เหมือนข้าวเหนียวอ่าสามเดือนอะไรนะข้าวเหนียวดออะไรเขาน่ะนะ รวงจะไม่เหมือนกันเลย จะว่าเคี่ยวงูก็ไม่ใช่ เม็ดน้อย แต่ว่าร่วงใหญ่เด้ นี่ ปกติป้ายาเคยเห็นแต่เม็ดข้าวเหนียวนะเม็ดเม็ดสันกว่านี้เนาะแล้วก็เป็นสีสีลายๆน่ะนะอันนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นข้าวเหนียวพันธุ์โบราณหรือเปล่าเม็ดใหญ่ๆฮะนะแต่อันนี้เขาเม็ดเหมือนหอมมะลิแต่เขาก็มีความลายเป็นน้ำตาลอยู่ แต่ว่ามันไม่เหมือนเม็ดข้าวเหนียวน่ะนะ ปกติเม็ดข้าวเหนียวเขาจะเป็นออกสีเข้มสีลายๆเข้มอย่างนี้เนาะ อันนี้มันเป็นเหมือนข้าวหอมมะลิเออดูว่า สังเกตดูช่วยกันดูทุกคนว่าพันธุ์อะไรใครรู้บอกบังเด้อจ้ะข้าวเหนียวพันธุ์อะไร <laughs> ไม่ไม่ได้มาคุยดังๆ <laughs> เดี๋ยวเขาก็ออกมาสองคนทำอะไรกันภูมิพำภูมิพำอยู่ก็เขาครับ พี่น่ะ ทุกคนล้วงเหมือนหอมมะลินะ ก็เลยสงสัยว่ามันข้าวเหนียวพันธุ์อะไร โซไอที่สงสัยนี่เพราะว่าอะไรหนึ่งถ้าเราเอาไปปลูกอ่ะ มันจะแข็งไหม ถ้าแข็งเราก็ไม่อยากได้เนาะมันหุงยากเนี่ยเออ แต่ถ้านิ่มมันก็แช่น้ำสักคืนหนึ่งเราลุกขึ้นเช้ามาหุงมันนิ่มมันก็ยังจะโอเคอยู่ แต่ถ้ามันหนึ่งแล้วมันเป็นเข่าแบบ แข็งอะ่ะ มันกินบ่แซ่บ ข้าวเหนียวมันต้องเหนียวเหนียวนุ่มๆเนาะพอเอาไว้สักพักหนึ่งมันก็จะนิ่มเฮาหักคอหน่อยหนึ่งใส่กระติบก็โอเคกินได้ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย เว้ยสดชื่นมากเลย <laughs> มัน